ด้านล่างนี้คือบทความรีวิวฉบับภาษาไทย ความยาวประมาณ 2,000 คำเกี่ยวกับ M48A5 Patton รถถังกลางรุ่นอัปเกรดสุดท้ายของซีรีส์ M48 ที่ยังคงมีประสิทธิภาพในสนามรบยุคสงครามเย็น 1. บทนำ ภาพรวมและความสำคัญของ M48A5 M48A5 Patton ถือเป็นรถถังรุ่นสุดท้ายและทรงพลังที่สุดของตระกูล M48 Patton ที่พัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกาเพื่อเพิ่มศักยภาพและ refresh ระบบให้ทันสมัยกว่าต้นแบบเดิม โดยเริ่มโครงการอัปเกรดระหว่างปี 1975 ถึง 1979 พร้อมติดตั้งปืนหลัก 105 มิลลิเมตร M68 และระบบเครื่องยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้า มันถูกนำมาติดตั้งในหน่วยสำรองและกองกำลัง National Guard ของสหรัฐอเมริกาจนถึงปี 1987 ตัวรถยังได้รับการส่งออกให้หลายชาติ เช่นเกาหลีใต้ไต้หวันและตุรกีโดยมีการปรับแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพสนามที่ต่างกัน 2. ประวัติศาสตร์และที่มา 2.1 ต้นกำเนิด ซีรีส์ M48 M48 Patton ถูกพัฒนาภายหลังสงครามเกาหลี เปลี่ยนแปลงแนวคิดรถถังหนักและกลางแบบเดิม และถูกผลิตเพื่อใช้งานตั้งแต่ต้นยุค 1950 โดยเน้นเป็นรถถังกลางที่มีอำนาจยิงสูง 2.2 เส้นทางจาก M48A3 สู่ A5 ในปลายทศวรรษ 1970 โครงการอัปเกรดจาก M48A3 สู่ M48A5 เริ่มต้นขึ้นที่ Anniston Army Depot ตุลาคม 1975 ถึงธันวาคม 1979 โดยติดตั้งปืน M68 ขนาด 105 มิลลิเมตร เปลี่ยนระบบขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์ดีเซล AVDS 1790-2D พร้อมเกียร์อลิสัน CD 850-6A ปรับปรุงโครงสร้างภายในและเพิ่มระบบควบคุมการยิงบางส่วน ผลคือได้รถถังที่มีสมรรถนะใกล้เคียง M60 เพื่อลดต้นทุนและขยายอายุการใช้งานรถถังเก่า เหมาะสมกับกองกำลังสำรองมากยิ่งขึ้น 3. การปรับปรุงทางเทคนิค 3.1 ระบบปืนหลัก 105 มิลลิเมตร M68 หนึ่งในหัวใจของ M48A5 คือการอัปเกรดจากปืนเดิมขนาด 90 มิลลิเมตร M41 เป็น 105 มิลลิเมตร M68 ซึ่งใช้กระสุนเทียบเท่า M60 และมีประสิทธิภาพด้านเจาะทะลุเพิ่มขึ้นอย่างมาก พร้อมบรรจุกระสุนได้ 54 นัด 3.2 เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ดีเซล AVDS 1790-2D ให้กำลัง 750 แรงม้า 643 แรงม้าจริง รองรับน้ำหนักรถ 49 ตันจึงช่วยให้ M48A5 มีแรงขับเคลื่อนใกล้เคียง M60 นอกจากนี้เกียร์อลิสัน CD 850-6A ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือของระบบขับเคลื่อน 3.3 ระบบควบคุมการยิงและการมอง M48A5 ได้รับระบบควบคุมการยิงแบบเชิงกลที่พัฒนาขึ้นเล็กน้อย มีการเปลี่ยนบังตามองจากแบบสูงเป็น Wooden Low Profile Cupola ที่ลดลวดลายโครงสร้างและติดตั้งปืนกลหลัก M60D หรือแคลอรี่บน half cupola ทางผู้บังคับการยังสามารถปิด hatch และใช้ periscope 3 ช่องได้ มีการทดสอบ stabilizer แบบ Fluidic Gun Stabilizer ที่โดดเด่นแต่ไม่ได้นำไปใช้จริงในภาพรวม 4. สมรรถนะในสนามรบ 4.1 อำนาจการยิงและการเจาะทะลุ ปืน M68,105 มิลลิเมตรเป็นปืนหลักที่ทรงพลังทั้งในด้านอัตราการยิงประสิทธิภาพและแรงยิงสูงเหมาะสำหรับยิงส่วนชั้นเกราะของรถถังฝ่ายตรงข้าม โดยอัตราเข้ากระสุนเร็วและแม่นยำมากขึ้น 4.2 การป้องกันและเกราะ เกราะ M48A5 ยังคงมีการดัดแปลงจาก M48A3 โดยใช้โครงสร้างเดิมแต่เสริมกระบัง cupola ตัวใหม่และลดโปรไฟล์เพื่อทำให้มุมโจมตียากยิงโค้งกระสุนยากขึ้นนอกจากนั้นยังมีการใช้ ERA ในบางรุ่นที่ส่งออกเช่นมากาชของอิสราเอล 4.3 ความคล่องตัวและระบบขับเคลื่อน ถึงจะมีน้ำหนักมากแต่เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ช่วยให้ M48A5 สามารถเร่งสปีดได้ดีทว่าในการเปิดโล่งหรือสภาพสนามที่ยาก มันอาจไม่เร็วเท่ารถถังรุ่นใหม่กว่า เช่น M60A3 4.4 ความสำเร็จและสถานะการบริการ รถถังนี้เป็นกำลังหลักของกองกำลัง National Guard และกองทหารสำรองของสหรัฐอเมริกาจนถึงยุค 80S กลายเป็นรถถัง Heritage ก่อนจะถูกปลดประจำการในปี 1987 และส่งต่อให้กองทัพต่างประเทศต่อ 5. ความแตกต่างระหว่าง M48A5 กับรุ่นอื่น 5.1 เปรียบเทียบกับ M60A3 ระบบควบคุมการยิง FCS M60A3 มีระบบควบคุมการยิงขั้นสูงเช่นติดตั้ง Crosswind Sensor Laser Rangefinder Thermal Sight Stabilizer ที่ดีกว่า reddit.com พื้นที่ภายในรถ M60A3 มีห้องภายในกว้างกว่าซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกเรือ การป้องกัน M60 มีเกราะที่แข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย และแบบ Stabilizer ล็อกจังหวะได้ดีกว่า ราคา M48A5 มีราคาถูกกว่าเหมาะกับกองกำลังสำรองหรือที่มีงบจำกัด 5.2 เปรียบเทียบกับ M48 รุ่นก่อนหน้า พัฒนาจาก M48A3 อย่างชัดเจนด้วยการเพิ่มปืนหลัก 105 มิลลิเมตร และลดโปรไฟล์ cupola แต่ยังใช้ชัสซิสและโครงสร้างเดิมส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ปรับปรุงบางส่วน แต่ยังคงมีอุปกรณ์หลายอย่างจากรถถังยุค 70S 6. การส่งออกและการใช้งานในต่างประเทศ 6.1 เกาหลีใต้ ติดตั้งแคลอรี่บน wooden cupola และมีการเสริมกล่องเก็บระเบิดคอวันที่ด้านข้าง พร้อมใช้ในการซ้อมรบยุคต้น 1980S 6.2 อิสราเอล มากาช อิสราเอลเรียกรถในซีรีส์นี้ว่า มากาช โดยมากา5คือรุ่นที่พัฒนามาจาก M48A5 ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 750 แรงม้า เกราะ ERA และ wooden cupola 6.3 ตุรกีไต้หวัน ทั้งสองประเทศได้รับ M48A5 และใช้งานในหน่วยราบกองทัพหลัก โดยไต้หวันมีตัวแปรเพิ่มเติมอย่าง CM11 และ CM12 ซึ่งเพิ่มระบบควบคุมการยิงแต่ถือว่าได้รับอิทธิพลจาก M48A5 โดยตรง 7. ข้อดีและข้อด้อย 7.1 จุดแข็ง ความคุ้มค่าใช้รถถังที่มีอยู่แล้วปรับปรุงให้ ใหม่ ในราคาต่ำ อำนาจยิงปืน 105 มิลลิเมตร M68 มีประสิทธิภาพสูงสำหรับรถถังในยุคนั้น เกราะและตัวถังแข็งแรง cupola ราบลงมุมยิงยากขึ้น ความเชื่อถือได้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลระบบ FCS กลไกใช้งานได้ดี การส่งออกและใช้งานยาวนานมีการใช้ในกองทัพหลายชาติและใช้ได้นานจนถึงปลาย 1980S 7.2 จุดอ่อน ระบบควบคุมการยิงยังคงใช้แบบเชิงกลที่ล้าหลังกว่า M60A3 และรถถังเยอรมันรุ่นใหม่ ความเร็วและความคล่องตัวช้ากว่ารถถังกลางสมัยใหม่ถูก M60A3 ทิ้งห่างเรื่องประสิทธิภาพ เกราะต้านแรงระเบิดเกราะแบบเดิมไม่เทียบชั้นรถถังที่ใช้คอมโพสิตหรือเอราโดยไม่เสริม 8. ความคิดเห็นจากผู้ใช้งานจริง 8.1 Reddit R Gunner HPC ผู้ใช้ Batmax 8989 ให้ข้อมูลว่า มันเป็นการทำซ้ำครั้งสุดท้ายของ M48 ไม่มีลูกเล่นแฟนซีมีเพียงตัวค้นหาระยะโดยบังเอิญและสปอตไลท์ IR เน้นว่าแม้ระบบจะไม่ล้ำแต่เป็นภาคสุดท้ายที่คุ้มค่าของ M48 8.2 การเปรียบเทียบกับ M60A3 จาก Reddit R แท่งพรมีผู้ใช้ TC Complete กล่าว M48 A5 was mostly mechanical, while the 60A3 had thermal sight, crosswire sensor, more room in the turret, thermal shroud on the main gun, stabilized fire control, etc. แสดงถึงข้อจำกัดด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ M48A5 เมื่อเทียบกับรุ่นใหม่กว่า 9. บทสรุป ตำแหน่งทางประวัติศาสตร์ M48A5 Patton คือตัวอย่างช่วงเปลี่ยนผ่านของรถถังโลกหลังสงครามเย็น ทั้งในแง่การเพิ่มศักยภาพและประหยัดต้นทุน มันไม่ใช่รถถังขั้นสุดยอดแต่เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับกองกำลังสำรอง หรือประเทศที่ยังต้องการใช้รถถังเก่า สำหรับกองกำลังที่มีงบจำกัดมันคือรถถังใหม่ในราคาถูก สำหรับประเทศที่ต้องการ reliability และการใช้งานยาวนานมันคือคำตอบง่ายๆ สำหรับผู้ที่ต้องการระบบป้องกันและตลาดหลัก อาจจะขาดลุ้นในเรื่อง FCS และเตรียมเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าได้ 10. ปิดท้าย M48A5 คือรถถังกลางที่สะท้อนแนวทางการอัปเกรดทางยุทโธปกรณ์ยุคสงครามเย็น ยึดโครงสร้างเดิมเปลี่ยนระบบที่ล้าสมัยบูรณะใหม่ให้ใช้งานต่อได้อีกหลายปี แม้จะไม่ใช่รถถังแนวหน้าที่รุ่นใหม่ๆ ต้องยอมรับว่ามันเองก็ทำหน้าที่ได้คุ้มค่าตามบทบาทที่ตั้งใจไว้ แอลมันจะยังคงมีคุณค่าในประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์โลกสืบไป หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะด้าน เทคโนโลยี field ที่ใช้งานจริงหรือการรีวิวจากกองกำลังต่างชาติ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ